ขอกราบสวัสดีและสบายดีเบิดสุขุทุกคนสมองสบอน บ่ว่าพังไทยและพังลาว FC ทุกท่านที่เคารพรักแพง วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่บ่าวรุ่งพี่น้อง มานา นี่เป็นตะกะของแม่บ่าวรุ่งเอง บางคนเขาก็ถามว่ายาวแล้วบ่ ยาวแล้วพี่น้องผม แม่น นี่ตะกะแม่บ่าวรุ่งผม ยาวงามอุปุ่มเลย งานรีวิวให้เบิ่งว่า เป็นได้กะ บางคนก็ถามว่า ยาวแล้วบ่ ยาวแล้วพี่น้องผม ถ้ามีน้ำก็ใกล้แล้ว อีกทิศหนึ่งคือสิพอดี อย่างอื่นขอ ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ เข้ามารับดูรับชม ช่องของแม่บ่าวรุ่งเนาะ พอเป็นกำลังแห่งเสียแห่งใจซอยแม่บ่าวรุ่งเนาะ โพ ตอนนั้นก็เป็นตะกะ บางคนก็ถามมายาวแล้วบ่พอดำแล้วบ่ สำใด ก็เลยมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสลงมา ถ่ายคลิปให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ป้าลุงเบิ่งว่า ไก่สิพอดำยัง ไก่แล้วพี่น้องโอ้ งามพี่น้อง เบิ่งดูลงเบิ่งใกล้ๆ บางที บางคนก็อยากเบิ่งใกล้ๆนี่ กุกกีบแล้วพี่น้องนี่พวก กีบบังใหญ่บังใหญ่ แต่ก็อันเป็นกาเขาตีอันก็เลยบ่สูงบันได ฝนตกมาไก่พอดำนั่น ถ้าว่า บ่มีถ้าหมูดำมันก็สิพอดำมันก็พอดำเลยนี่ค่ะ โอ้ เขียวงาม บางคนก็ถามว่า ผมล้างนกเขาหรือบ่โอ้ยกายามแล้ว พอคืบแล้ว โทษแต่แม่บ่ลุงวางมือก็บ่ได้เผา ญาติเลี้ยงแต่งัว ตอนนี้ก็ตอนค่ำๆ ลงมา เอางัวเข้าผูกแล้ว แล้วก็ถ่ายผู้ใหญ่แม่ใหญ่ป้าลุงเบิ่ง FC ทุกท่านที่เคารพและฮักแพงเบิ่ง ว่ากล้าของแม่บ่าวรุ่งยาวส่ำใดแล้ว ตั้งหึงแล้วแม่บ่าวรุ่งบ่ลงคลิปก็ขอโทษขออภัยหลายๆ กล้ายาวหรือบ่ยาวก็ยังบ่ได้ถ่ายพ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งว่าได้ส่ำใดนี่แล้ว ก็ยาวเติบเลยพี่น้อง งามเติบ โอ้ เหลือถ้าแต่ดำบาด กีบบักใหญ่บักใหญ่พี่น้อง ตำในซ้ำสี เอากีบกะพอ พอได้หว่านบ่ได้ถี่ปานใดเนาะ หว่านแล้วมันเอาบ่คักก็เลยมันก็ห่าง มันก็เลยกีบ มาดำนี่ก็คือสิบ่เปลืองดอก เพราะกะมันกีบใหญ่ ใส่สองกกก็ได้ กะหาตาเนี่ยคือสิพอ เบิ่งของแม่บ่าวรุ่งก็คือไผก็คือสิเห็นแหละเนาะ FC ทุกท่านที่เคารพรักแพง ก็แม่บ่าวรุ่งก็ได้ยาวส่ำนี้แล้ว ก็ได้งามแบบนี้แล้ว เขียวขนัว เพราะว่าเฮาก็ได้หว่านปุ๋ย ยืมปุ๋ยเอื้อยผู้น้องมาหว่านก่อนว่า หมู่หว่านแซวๆ เฮาก็เลยหว่าน ยืมหมู่มาหว่านก่อน ซ้ำมีเงินซื้อจั่งสิได้ซื้อมาแทนหมู่ แม่บ่าวรุ่งก็กล้าขึ้นมาแล้วพี่น้อง ตัวนี้เป็นกะแม่มี หน้าแม่มีกับไก่พายคือกัน พอหน้าแม่บ่าวรุ่งกับไก่กับหน้าแม่มีต่อหน้าแม่มีขึ้นมา หน้าแม่มีเพิ่นยังมีหน้ามีพอ เพิ่นก็อยู่ใกล้พายเนาะ นะ กะเพิ่นก็งาม พอเพิ่นอยู่มัน เพิ่นได้หว่านก่อนแม่บ่าวรุ่งเด้ กะเพิ่นก็ลายได้แม่มีเพราะว่า หว่านสองถุงหน้าซาโบไลนี่ ตัวนั้นก็กะซาโบไลนี่ หว่านน้ำลังก็มี ก็แม่มีบ่อยากเคี้ยวถอมกาม แม่บ่าวลุงซ้ำ หว่านปรับด่างเพราะว่า เพิ่นประหยัดปุ๋ยเด้อทางนั้นยังเหลืองอยู่ แม่บ่าวลุงก็ เทิงย่างเทิงถ่ายไปนำ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ วันนี้บ่มีหยังก็ได้มารีวิว ตะกะของแม่บ่าวลุงแล้วขึ้นมาของแม่มี ก็เลาะขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้อง ย่างขึ้นเฮือนพุ่นแหละพอทางมัน ขึ้นไปเฮือนก็ขึ้นไปนี่ ทงเท่านี้ก็เป็นทงหน้าของแม่ตา ทางนั้นก็เป็นสวนมักถั่วคันน้อง สระน้องเม็ดแล้วก็เฮือนน้องเม็ด ของแม่ตาเพิ่นบ่ทันไทยพอเพิ่นยัง เฮ็ดหัวบ่ทันแล้วพวกงัวบ่ทันแล้ว ส่วนหน้าแม่ปลาลุงไทยแล้วแล้วพี่น้อง เออถ้าแต่ฝนตกมาก็สิได้ดำ ก่อนอื่นขอผากพังน้ำ FC ทุกท่านที่เคารพรักแพงเบิดทุกท่าน ที่เข้ามารับดูรับชมกะ ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้อยู่ดีมีแฮง ว่าที่การงานก็ให้ขอให้ราบรื่น ขอให้สุขภาพแข็งแรงเบิด ทุกผู้ทุกคน เข้ามารับดูชมเจ้าแม่บาลุงกันเลย ย่างเมื่อกันเลยเลยฮอด นี่ก็ใกล้จะฮอดเรือนแม่บาลุงละ ฮอดหน้าน้องอำ มาหันนี่ก็สิขอเก็บภาพแม่นเพียงเท่านี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ่าวรุ่งพี่น้อง สบายดีคลิปหน้าพบกันใหม่